สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนเพจได้ธนชัย วันนี้ผมพามาเบิ่งอ้อยกับไอ้ปลามัน มันแถวอุดรบ้านเฮานี่ล่ะเบิ่งแหน่แล้งคัก ตายแล้งครับ หม้องนี้เพิ่นได้กู้ออกหนีตม พู้นน้ำท่วมฝนตกเทื่อเดียวน้ำท่วมเลย มันห้าเดือน ปีนี้มันราคาดี คนปลูกมันหมด โอ้ บักสีดา เออ อันนี้เขาเอิ้นบักสีดาป่า จักหน่วยกันนะ นี่เด้ อึ๊บ โอ้ ห้อยหยังกินวะนี่เด้หน่วยหนึ่ง มันมีต้นพ่อต้นแม่มันเกิดอยู่พุ่นมันเลยมาเกิดอยู่นี่มัน อันบักสีดาต้นนี่ ต้นบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าหน่วยกำลังงาม ต้นบ่ใหญ่ อืม แซ่บ ใช้ได้เลย รสชาติไหม หน่วยหลายอยู่สิเอาอยู่ อืมแซ่บ ขึ้นในปากก่อน นี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง